ณ เมืองใหญ่แห่งหนึ่งที่มีอาณาเขตอันกว้างใหญ่ไพศาล เมืองแห่งนี้มีชื่อว่าเมืองกันมลาไสย โดยเจ้าของเมืองที่ชื่อว่าท้าวกุมไสยนั้น มีลูกชายอยู่3คนที่มีอายุย่างเข้าสู่วัยหนุ่มแล้ว ท้าวกุมไสยต้องการจะให้ลูกชายทั้ง3คนได้แต่งงานมีครอบครัว เพราะเขาต้องการจะคัดเลือกคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็นผู้สืบทอดการปกครอง โดยที่ไม่ได้ให้สิทธิ์แก่ลูกหัวปีเพียงคนเดียว แต่เขาต้องการที่จะพิจารณาชีวิตของลูกชายทั้ง3คน ว่าแต่ละคนมีวิธีการในการเลือกคู่ครองอย่างไร และใช้ชีวิตครอบครัวแบบไหน ท้าวกุมไสยเห็นว่าลูกชายทั้ง3คนนั้น ต่างก็คู่ควรกับการเป็นเจ้าเมืองคนต่อไปทั้งนั้น แต่เขาอยากจะพิสูจน์และสังเกตการใช้ชีวิตครอบครัวของแต่ละคนว่าเป็นอย่างไร เพราะเขาเชื่อว่าการเป็นผู้นำในครอบครัว รวมถึงการดูแลคู่ชีวิตนั้น มีผลกับการดูแลชาวเมืองด้วยเช่นกัน แต่ท้าวกุมไสยก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรให้ลูกชายทั้ง3คนได้รับรู้ เขาแค่บอกว่าทั้ง3คนควรจะแต่งงานได้แล้ว พวกเจ้าคงไม่มีใครคัดค้านในเรื่องนี้ ไม่มีขอรับท่านพ่อ ให้ทุกอย่างเป็นไปตามพระประสงค์ของท่านพ่อเถิด เมื่อท้าวกุมไสยได้รับคำยืนยันจากลูกชายแล้ว เขาก็ได้ส่งสารแจ้งไปทั่วราชอาณาจักร เพื่อให้หญิงสาวทุกคนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าสาวของเจ้าชายทั้ง3คน เข้ามาทดสอบความรู้ความสามารถ ท้าวกุมไสยนั้นเปิดโอกาสให้กับหญิงสาวทุกคน ทั้งคนที่เป็นเจ้าหญิงและหญิงสาวชาวบ้านทั่วๆไป โดยที่เจ้าชายกมลเจ้าชายกาลพรตและเจ้าชายกาลพฤกษ์ ต่างก็ใจจดใจจ่ออยากจะเห็นว่าที่เจ้าสาวของตัวเองจนใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว และการเปิดรับสมัครหญิงสาวเข้ามาทดสอบเพื่อผ่านเข้าสู่การเป็นพระชายานั้น มีหญิงสาวมากมายได้มารวมตัวกันที่เมืองกันมาลาไสย จนสุดท้ายแล้วก็คัดเลือกหญิงสาวได้3คนสุดท้าย และท้าวกุมไสยก็สั่งให้คุณท้าวประจำเมือง นำผ้าไปให้หญิงสาวทั้ง3คนคลุมใบหน้า เหลือไว้แค่ดวงตาเพื่อจะได้มองเห็นยามที่เดินเข้ามาในท้องพระโรง จากนั้นก็ให้หญิงสาวเดินไปหยิบพวงมาลัยที่วางอยู่ในพานทองมาคนละ1พวง ซึ่งพวงมาลัยนั้นเป็นของเจ้าชายทั้ง3คน และได้ทำเครื่องหมายไว้แล้วว่าเป็นของเจ้าชายองค์ไหน เมื่อหญิงสาว3คนหยิบพวงมาลัยมาถือไว้ คุณท้าวก็เดินนำพวกเธอเข้าไปในท้องพระโรงเพื่อพบกับท้าวกุมไสยและเจ้าชายทั้งสาม ข้าตื่นเต้นเหลือเกินพี่กาลพลด เจ้าสาวของข้าคงต้องสวยหยาดเยิ้มเป็นแน่แท้ เมื่อหญิงสาวทั้งสามคนเดินเข้าไปถึงท้องพระโรง และได้รู้แล้วว่าพวงมาลัยที่หยิบกันมานั้นเป็นของเจ้าชายคนไหน พวกเธอก็เดินไปนั่งอยู่ข้างๆพวกเขาทั้งสามคน ด้วยรูปร่างและผิวพรรณที่พอจะสังเกตเห็นได้ ทำให้ชายหนุ่มทั้งสามคนรู้สึกพึงพอใจในตัวว่าที่เจ้าสาวของพวกเขาไม่น้อย แต่พอพวกเธอเปิดผ้าคลุมหน้าออก เจ้าชายกาลพฤกษ์ถึงกับผงะถอยหนี เพราะหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างๆนั้น มีแผลเป็นบวมนูนบนใบหน้าซีกซ้าย ซึ่งแผลเป็นนั้นเห็นได้ชัดเจนและยาวตั้งแต่หน้าผากลงมาจนถึงคาง ในความเป็นจริงเธอก็ไม่ได้ดูขี้เหร่เลยถ้าไม่มีแผลบนใบหน้า แต่เจ้าชายกาลพฤกษ์ก็รับไม่ได้เพราะเขาต้องการเจ้าสาวที่สวยไร้ที่ติ ท่านพ่อ ท่านจะให้กาลพฤกษ์แต่งงานกับหญิงคนนี้ไม่ได้นะ นางดูน่าเกลียดเกินไป ชายาของเราต้องไร้ที่ตินะขอรับ เจ้าชายกาลพศรีบพูดบอกท้าวกุมไสเพื่อช่วยเหลือน้องชาย แต่ท้าวกุมไสกลับนิ่งเงียบ นั่นก็หมายความว่าเจ้าชายกาลพฤกษ์จะต้องแต่งงานกับหญิงสาวคนนี้ ซึ่งเธอก็นั่งก้มหน้าด้วยท่าทางสงบเสงี่ยมเจียมตัว เจ้าเมืองพูดออกไปแล้วจะเปลี่ยนคำได้อย่างไรกัน เธอเข้ามาถูกต้องในทุกขั้นตอน และหยิบได้พวงมาลัยของเจ้า ไม่ ข้าจะไม่แต่งงานด้วยเด็ดขาด น่าเกลียดที่สุด เจ้าชายกาลพฤกษ์ไม่ได้พูดเพียงอย่างเดียว เขายังผลักหญิงสาวให้ถอยห่างจากเขาอีกด้วย และหญิงสาวก็เซถลาไปตามแรงผลัก โชคดีที่เจ้าชายกมลเข้ามารับตัวไว้ได้ทัน เธอจึงไม่ได้ล้มลงไป เมื่อทั้งคู่ได้สบตากัน เจ้าชายกมลก็เห็นแววตาผิดหวังของเธอ และเมื่อหญิงสาวรู้สึกตัว ว่าอยู่ในอ้อมแขนของเจ้าชายกมล เธอก็รีบเบี่ยงตัวออกในทันที ข้าขอยืนยันนะท่านพ่อ ว่าข้าจะไม่แต่งงานกับนาง เจ้าชายกาลพฤกษ์มองหน้าหญิงสาวอย่างรังเกียจ และทุกคนต่างก็นิ่งอึ้งกันไปหมด ท้าวกุมใสเองก็นิ่งเงียบไป และนึกโทษตัวเองที่ออกคำสั่งให้หญิงสาวทุกคนเข้ามาได้ โดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆเลย เขาทั้งสงสารลูกชายเพราะเข้าใจความรู้สึกดีแต่ก็สงสารหญิงสาวด้วย และการที่เธอเข้ามาได้จนเป็น3คนสุดท้าย ก็แสดงว่าสติปัญญาของเธอนั้นไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ท้าวกุมใสครุ่นคิดเพื่อจะหาทางออก และเจ้าชายกมลที่เห็นสถานการณ์อยู่ในความตึงเครียด เขาเลยเดินไปหยิบพวงมาลัยที่มือของหญิงสาว ซึ่งเป็นว่าที่เจ้าสาวของเขานั้น ไปให้กับหญิงสาวหน้าบาก และนำพวงมาลัยของเจ้าชายกาลพฤกษ์ไปให้กับว่าที่เจ้าสาวของเขา พร้อมทั้งบอกขอโทษเธออย่างอ่อนโยน ข้าต้องขอโทษด้วย ที่ต้องให้เจ้าไปเป็นเจ้าสาวของน้องชายข้า เจ้าคงไม่ว่าอะไร ข้ายินดีเพคะ เจ้าชายกมล จูงมือหญิงสาวไปส่งให้กับเจ้าชายกาลพฤกษ์ และพาหญิงสาวหน้าบากมานั่งใกล้ๆกับตน เจ้าชายกาลพฤกษ์นั้นรู้สึกพอใจมาก และขอบคุณพี่ชายที่ช่วยเหลือ ไม่ให้เขาต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่มีหน้าตาน่าเกลียด ท้าวกุมใสเองก็นึกไม่ถึงว่าลูกชายคนโตจะแก้ปัญหาแบบนี้ เขามองหน้าเจ้าชายกมลด้วยความเห็นใจ แต่ลูกชายกลับส่งยิ้มให้ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม และพยักหน้าให้พ่อเพื่อทำหน้าที่บอกกล่าวถึงพิธีแต่งงานที่จะมาถึงในไม่ช้า เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยและทุกคนได้แยกย้ายกันออกไปแล้ว ท้าวกุมใสก็ถือโอกาสบอกขอบใจลูกชายที่ช่วยเหลือให้เขานั้นไม่ผิดคำพูด อีกทั้งยังช่วยเหลือน้องชายด้วย ข้าขอบใจเจ้ามากว่าแต่เจ้ายอมรับนางได้หรือ ได้ขอรับ นางไม่ได้ขี้เหร่เลย เพียงแต่มีแผลเป็นที่ใบหน้าก็เท่านั้นเอง ข้าสงสารนางด้วยซ้ำไป บาดแผลขนาดนั้น นางคงเจ็บปวดไม่น้อย ไม่นานหลังจากนั้น งานแต่งงานของเจ้าชายทั้งสามคนก็ถูกจัดขึ้น และต่างก็มีความชื่นมื่นกันทั่วหน้า คงมีแต่เจ้าสาวของเจ้าชายกมลที่ชื่อว่าปลางทิพย์เท่านั้น ที่ดูไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง เจ้าชายกมลที่สังเกตดูเธออยู่ตลอดเวลา ได้ให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างเธอ จนปลางทิพย์รู้สึกดีใจมากที่คู่แต่งงานของเธอเป็นเจ้าชายกมล หญิงสาวแอบมองหน้าว่าที่สามีด้วยความพอใจและรู้สึกขอบคุณ ส่วนเจ้าชายกมลนั้นรู้อยู่แล้วว่าหญิงสาวแอบมองเขาอยู่บ่อยๆ เขาแอบอมยิ้มและรู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก เพราะสำหรับเขาแล้ว กลับสัมผัสได้ว่าเธอนั้นเป็นหญิงสาวที่มีความสมบูรณ์แบบ ทั้งกิริยามารยาท การอ่อนน้อมถ่อมตน การพูดจา และการมีน้ำใจ เขาเห็นสิ่งนี้จากตัวเธอ เจ้าชายกมลจึงไม่ได้ใส่ใจกับรอยแผลเป็นนั้น และมองผ่านไปได้โดยง่าย ซึ่งแตกต่างจากน้องชายทั้งสอง รวมทั้งน้องสะใภ้ด้วย ที่เผลอเป็นไม่ได้ จะต้องแสดงท่าทีรังเกียจปลางทิพย์อยู่เสมอ เจ้าไม่ต้องคิดมากนะปลางทิพย์ เป็นแบบที่เจ้าเป็นและอยู่ข้างๆข้า เพคะท่านพี่ หลังจากแต่งงานกันแล้ว ทั้งสามคู่ข้าวใหม่ปลามันก็ใช้ชีวิตกันไปตามปกติ โดยเจ้าชายกาลพลดกับเจ้าชายกาลพฤกษ์ต่างก็เอาอกเอาใจชายาของตนอย่างดีที่สุด ซึ่งก็ไม่ได้น่าแปลกใจ เพราะทั้งสร้อยแก้วและทิพาที่เป็นชายาของเจ้าชายทั้งสองคนนั้น ต่างก็เป็นคนสวยและมาจากตระกูลของเศรษฐีที่ร่ำรวยของเมืองกันมาลาไสย พวกเธอจึงได้รับการเอาอกเอาใจจากสามีแบบยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมกันเลยทีเดียว ซึ่งไม่แตกต่างจากปรางทิพย์ เพราะเจ้าชายกมลก็ปฏิบัติกับเธอเช่นเดียวกับที่น้องชายปฏิบัติต่อชายาของพวกเขา แต่ปรางทิพย์กลับไม่เหมือนสร้อยแก้วและทิพาเพราะเธอจะใส่ใจในงานบ้านงานเรือน หญิงสาวจะเข้าครัวหลวงเพื่อทำอาหารให้กับสามีด้วยมือของเธอเอง แถมยังทำให้ท้าวกุมใส รวมทั้งน้องชายและน้องสะใภ้ได้รับประทานด้วย ไม่เพียงเท่านี้ เมื่อมีโอกาสเธอยังติดตามเจ้าชายกมลออกไปเยี่ยมเยือนชาวเมืองอีกด้วย จนเวลาผ่านไปไม่นานนัก ท้าวกุมใสก็ได้เรียกลูกชายและลูกสะใภ้ให้เข้าไปพบ เพื่อจะแจ้งถึงผู้ที่จะได้สืบทอดการปกครองต่อไป และเจ้าชายกมลก็คือผู้ที่พ่อเลือก ซึ่งน้องชายทั้งสองก็เห็นด้วย แต่เมื่อถูกชายายุยงก็กลับเอนเอียงไปทางคำพูดของเมียตัวเอง หน้าตาเช่นนั้น จะขึ้นเป็นมเหสีได้อย่างไร อายชาวบ้านชาวเมืองเขา ท้าวกุมใสก็เลยหยุดเรื่องการแต่งตั้งผู้สืบทอดการปกครองเอาไว้ก่อน แต่ไม่นานนัก ก็มีข้าศึกเข้ามาบุกเมืองกันมาลาไสย แม้เจ้าชายทั้งสามกับท้าวกุมใส รวมทั้งทหารของเมืองจะต้านไว้สักเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนจะยิ่งเพลียงพล้ำและค่ำคืนหนึ่ง ปรางทิพย์ได้แอบปลอมตัวเป็นชาย เธอควบม้าออกไปนอกเมืองและหายไปในความมืด เธอคิดว่าคงไม่มีใครเห็น แต่สร้อยแก้วกับทิพาก็เห็นเข้าจนได้ และนำเรื่องราวมาพูดยุยงให้ร้าย ว่าปรางทิพย์นั้นหนีเอาตัวรอดไปแล้ว เจ้าชายกมลเองก็ไม่รู้เลยว่าปรางทิพย์หายไปไหน เพราะเธอไม่ได้บอกเขาไว้ แต่ในใจของชายหนุ่มยังคงเชื่อมั่นในตัวชายาอยู่เสมอ เจ้าไปไหนกันนะปรางทิพย์ เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเป็นห่วง เจ้าชายกมลพยายามออกตามหา แต่ก็ติดตามได้ยากเพราะต้องหลบหลีกข้าศึก และ3 วันต่อมา ข้าศึกก็ได้บุกเข้ามาถึงเมืองกันมาลาไสย การรบกันในครั้งนั้น เมืองกันมาลาไสยก็พ่ายแพ้ เหล่าทหารบาดเจ็บสาหัส และท้าวกุมไสยก็กำลังจะยกธงขาวเพื่อยอมแพ้ แต่จู่ๆก็มีกองทัพทหารมากมายแห่กันมาจากทั่วสารทิศ ทหารเหล่านั้นโห่ร้อง และบุกเข้าเข่นฆ่าข้าศึกที่มาบุกเมืองกันมาลาไสย จนพวกมันล้มตายและหนีหายกระเจิดกระเจิงไป ท้าวกุมใสรู้สึกแปลกใจเมื่อได้เห็นหน้าผู้ที่มาช่วยเหลือ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเจ้าเมืองจากเมืองไกล พอเห็นหญิงสาวที่แต่งตัวเป็นชายลงมาจากหลังม้า และเมื่อเธอเปิดผ้าออก ทั้งท้าวกุมใสเจ้าชายกมล และทุกคนก็ยิ่งแปลกใจ เพราะนั่นคือปรางทิพย์นั่นเอง ท่านพี่ ข้าขอโทษที่ไปโดยไม่บอกกล่าว นี่คือท่านลุงของข้า ท้าวเวลุนแห่งเมืองละลุวาด เจ้าชายกมลดีใจอย่างที่สุดที่ชายาของเขากลับมา แถมยังพากองทัพใหญ่มาช่วยเมืองไว้ได้อีก เขาหันไปมองน้องสะใภ้กับน้องชายที่ยืนหน้าเสียอยู่และส่ายหน้ากับพฤติกรรมของพวกเขา ในคืนนั้น เจ้าเมืองกันมาลาใสได้จัดงานเลี้ยงให้กับท้าวเวลุนและทหาร ท้าวเวลุนก็ได้ฝากฝังปรางทิพย์กับเจ้าชายกมล จงดูแลหลานสาวของข้าให้ดีที่สุด อ้อหลานลุง แล้วเมื่อไหร่เจ้าจะเอาแผลนั่นออกสักทีเล่า เจ้าชายกมลและทุกคนที่ยืนอยู่นั้น ต่างแปลกใจกับคำพูดของท้าวเวลุน และต่างก็จ้องมองไปที่ปรางทิพย์ ปรางทิพย์หน้าเสียเล็กน้อย หญิงสาวเดินเข้าไปกราบเท้ากุมใส และหันมาขอโทษเจ้าชายกมลด้วย จากนั้นเธอก็ลอกแผลปลอมแผ่นหนาๆนั้นออกจากใบหน้า ทุกคนต่างตกตะลึงกับสิ่งที่เธอทำ แต่พอแผลเป็นปลอมหลุดออกไปแล้ว ทุกคนก็ตกตะลึงยิ่งกว่าเมื่อได้เห็นใบหน้าที่สวยงามไร้ที่ติของเธอ ข้าขอโทษทุกคนที่ทำเช่นนี้ ข้าแค่อยากจะรู้ว่าโลกนี้ ยังจะมีคนที่จริงใจอยู่อีกหรือไม่ และข้าก็พบแล้ว หญิงสาวเดินเข้าไปกอดเจ้าชายกมล โดยไม่สนใจสายตาของใครเลย ส่วนเจ้าชายกมลนั้นก็ยิ้มกว้างด้วยความยินดี ฝ่ายน้องชายทั้งสองคนต่างก็หลบหน้าหลบตา โดยเฉพาะเจ้าชายกาลพฤกษ์ที่รู้สึกเสียดายเพราะตัวเองได้ทิ้งเพชรเม็ดงามไปเสีย สร้อยแก้วกับทิพาเองก็หน้าซีดเผือดเพราะเธอทั้งสองคนได้ดูถูกปรางทิพย์ไว้มากมาย แต่สุดท้ายแล้ว ปรางทิพย์กลับมีสายเลือดของเจ้าเมือง ในขณะที่พวกเธอเป็นแค่ลูกของเศรษฐีเท่านั้น เมื่อท้าวกุมใสรู้ความจริงแล้ว เขาก็รู้สึกดีใจมาก และได้แต่งตั้งให้เจ้าชายกมลเป็นเจ้าเมืองขึ้นปกครองเมืองกันมาลาไสยในที่สุด ส่วนปรางทิพย์ก็กลายเป็นมเหสีอยู่เคียงข้างเจ้าชายกมล ทั้งคู่จึงได้ปกครองบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดมา